ช่วงนี้เนาะคำว่าบริหารงานแบบครอบครัวมันก็ทั้ง
อืม
บวกและลบแล้วกันแต่ในที่เนี่ยครับที่เราที่องค์กรเนี่ยถ้าคนเข้ามาเราจะเจอการบริหารงานแบบไหนบ้าง
อืม จริงๆผมไม่ได้มองว่าที่นี่เป็นบริหารการครอบครัวหรือพี่น้องอะไรคือโอเคในชีวิตประจำวันจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพวกเราคือพี่น้องกันอะไรเงี้ยแต่ในการทำงานเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นทีมผมรู้สึกว่าทีมมันต้องมีความชัดเจนว่าใครมีหน้าที่อะไรต้องทำอะไรพอมันมีเรื่องความรู้สึกส่วนตัวว่าเนี่ยคนนี้คือครอบครัวคนนี้คือน้องคนนี้คืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดความแบบไม่แฟร์
อืม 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 อืม
ในการทำงานมันจะมี bias เกิดขึ้นท
อืม อืมอืม
ีนี้คำว่าทีมก็คือว่าคุณรับผิดชอบอะไรแล้วคุณทำได้ไหมคุณทำได้ดีนะคุณทำได้คุณทำไม่ได้แล้วก็มาคุยกันเพราะอะไรเหตุมันสมเหตุสมผลไหมไม่สมเหตุสมผลเกิดจากอะไรมันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้คุณปรับได้ไหมถ้าคุณปรับไม่ได้แล้วเราต้องมาคุยยังไงกันต่ออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเป็นทีมแล้วเราก็เป็นเหมือนเราเป็น
อืม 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 อืม
team leader ละกันเราเป็น leader แล้วเราก็อยากเป็น leader ที่ by action
อืม
มากกว่าแบบ by order ที่แบบ พยายามจะแค่สั่งอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายเราก็พยายามทำให้ทีมเห็นว่าตอนเราทำงานเนี่ยเราก็ทำจริงๆเวลาตอนเราพักเราแบบปาร์ตี้อะไรกับทีมเนี่ยเราก็ปาร์ตี้จริงๆผมไม่ได้ให้ทีมมานั่งถ่ายผมแล้วผมก็เดินเที่ยวเฉยๆ
อืม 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 เต็มที่ อืม
ผมถ่ายเองด้วยทุกขั้นตอนตั้งแต่ภาพนิ่งวิดีโอการที่มีเขาช่วยเนี่ยเพื่อให้มันแบบสมบูรณ์แบบขึ้นหลากหลายมุมขึ้นณวันที่ทำงานเนี่ยเราจะไม่ได้นั่งเฉยๆรอให้คนอื่นไปทำแต่ว่าเราก็จะทำด้วยกัน
อืม อืม
ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง